มันมันนะมันตกซ้ำได้หมดเลยนะ มันตกซ้ำได้เลย
เริ่มท่วมเมื่อไหร่ครับ
นะ
น้ำท่วมเมื่อไหร่
อ่าอ่าโทษแต่เมื่อคืน
เมื่อกลางคืนนะครับ
อืมกลางคืนอ่ะ
สักกี่โมงอ่ะ
ทั้งคืนเลย
กี่โมง
ประมาณสัก สองทุ่ม
สองทุ่มนะครับ มีอะไรเสียหายไหมครับ
อืมไม่มี
แล้วไปปลูกผักปลูกอะไรไว้ไหม
อ๋อผมพา
เออมี
รั่วหมดละ
อ๋อมี
อืม
มีพืชผักเสียหายเนาะ
มี ปักทอ
อ๋อ มีฟักทองมีอะไรบ้าง
อืมนั่นแหละหายหมดแล้วนะ
ฟักทองมะเขือ
หายหมดแล้วอืมปักทอกับโถยาวไอ้
มะเขือยาว
โถ
ถั่วฝักยาวปลูกไหมครับ
โถผายาวเนี่ยเออโถ
อ๋อถั่วฝักยาวด้วย ขออนุญาตเรียนถามเกี่ยวกับปริมาณน้ำของลำน้ำปายที่ ท่าเทียบเรือท่าโมงแดงครับตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดคือปริมาณน้ำสูงสุดเท่าไหร่ครับ
ปริมาณน้ำตอนนี้สูงสุดอยู่ที่สามเมตรแปดสิบสามเซนครับผม
อันนี้มันมันเริ่มขึ้นมากี่วันแล้ว
เริ่มขึ้นมาได้ประมาณเมื่อวานตอนตอนเย็นนะครับ
ครับ ขึ้นมาตั้งแต่ ตอนแรกเดิมปกติฐานเดิมมีเท่าไหร่ฮะ
จุดเดิมอยู่ที่สองเมตรห้าสิบครับ
สองเมตรห้าสิบตอนนี้ขึ้นมาก็ถือว่า
ตอนนี้ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่สามเมตรไอ้แปดสิบสามเซนครับ
แปดสิบแปดสิบสาม คิดว่าจะน้ำจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไหมครับ
ครับผมตอนนี้ก็น้ำทางไอ้ บางผ้าก็ลงมาเนาะอาจจะอยู่ประมาณอาจจะขึ้นอยู่ประมาณตอนช่วงบ่ายๆครับ
ครับ อ๋อครับครับขอบพระคุณมากครับ